แป้งกันพี่ออฟเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องๆกันดีกว่าเนาะไปจ้า วันนี้ครูพลอยมาเจอคู่แฝดแอนนาเบลที่งานค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อไมมินค่ะ
น้องไมมินและหนูชื่อ
นิกค่ะ
น้องไมมินกับน้องนิก น้องไมมินถ้าให้เป็นผีได้หนึ่งวัน จะเลือกเป็นตัวอะไร ถ้าไม่ใช่แอนนาเบล
แม่ชีค่ะ
อ๋อเลือกเป็น The Nun หนอทำไมอ่ะ
เผื่อชำระล้างบาปจิตใจ
งั้นต้องมาใกล้ครูละช่วยเอาบาปไปนิดนึง <laughs> แล้วหนูล่ะคะ
ก็เป็นโจโซแล้วกันค่ะ เพราะว่าเขาหล่อมากแล้วเขาหล่อ
ไม่ใช่หนูไม่ได้อยากไปเล่นหนูคือหนูอยากกินหนูอยากกินเขา <laughs> น้องโรสกับน้องซินเชียเนาะ ถ้าเกิดให้เป็นปีศาจตัวไหนก็ได้หนึ่งวัน น้องโรสจะเลือกเป็นใคร
อยากเป็นลิลิธค่ะด้วยความว่าเขาเป็นเจ้าแม่ของมนต์ปีศาจอยากจะลองดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น
อ๋ อ คืออยากเป็นตัวแม่ของปีศาจอีกทีหนึ่ง
อยากเป็นลูซิเฟอร์เป็นตัวร้ายใช่ไหมคะ ปล่อยแบบภูตผีออกมาโลดเล่นในโลกมนุษย์บ้างก่อกวนอะไรอย่างนี้
มันไม่ใช่ก่อกวนนะหนูมันจะพังโลกเอา
อยากเป็นสแกตเปอร์เหมือนกันนะคะการ์ตูนน้องผีตัวขาว
แวมไพร์มั้งครับ มันเท่ดี
น้องเพไทยคะถ้าให้เลือกเป็นปีศาจอะไรก็ได้หนึ่งวันอยากเป็นใครคะ
อยากเป็นผีแม่ชีค่ะ เพราะว่าได้แสดงหนังด้วยน่าจะรวยค่าตัวเยอะ
ได้ข่าวว่าลิขสิทธิ์หน้าเขาคือไม่ได้นะ น้องอายกับน้องลูกปืนคะถ้าเกิดว่าสมมติให้เลือกเป็นปีศาจตัวไหนก็ได้ในหนึ่งวัน ในวันฮาโลวีนจะเลือกเป็นตัวอะไร
อยากเป็นแวมไพร์ค่ะชอบดูแวมไพร์ดูอะไร
อยากเป็นแวมไพร์เหมือนกันค่ะ อยากมีเงินไว้ปั่นหุ้น
ไม่ใช่นะพ่อเธอผิดคอนเซ็ปต์ฮาโลวีน
ถ้าพันกับยูเลือกว่าเป็นผีหรือปีศาจอะไรก็ได้ 1 วัน จะเลือกเป็นอะไร
เป็นสุคุนะจากเรื่องจูจูสึไคเซ็นค่ะ แบบมีพลังแบบเทพๆอะไรอย่างเงี้ย
เราเป็นเหมือนกันได้ไหมเราก็มาเรื่องเดียวกันนี่นะเหตุผลเราง่ายกว่าเพราะว่าเขาหล่อค่ะ
น้องม่อนถ้าน้องม่อนมีโอกาสเป็นผีได้หนึ่งวัน น้องม่อนอยากเป็นตัวอะไรเพราะตอนนี้ครูพลอยดูไม่ออกน้องม่อนเป็นตัวอะไร
อยากเป็นนักมวยครับ ดูเป็นนักสู้ดีครับ สู้จนตายไปเลย
อยากเป็น The Nun ค่ะเพราะว่าจะได้ไม่กลัวผี
จะได้เป็น The Nun เพราะ The Nun คือน่ากลัวสุด โอ้ย
My name is วรพล
วรพล
My name is Cream.
น้องครีม โอเค If you have a chance to choose to be any monster in only one day, what would you like to be?
I would like to be the Ursula in the Ariel. Yeah, I want to be in the <laughs> Disney World. Like, I want to see the real Ariel. That's why.
Dracula, the person who like to drink blood.
พี่ออฟสัมภาษณ์ก่อนว่าถ้าเกิดสมมติว่าครูออฟอะมีโอกาสที่จะเป็นปีศาจตัวไหนก็ได้หนึ่งวัน จะเลือกเป็นตัวอะไร
1 วันใช่ไหมเป็นอย่างคุณยายวรนาถได้ไหมคะ เพราะว่าสวยและมีอำนาจค่ะ
คือเธอชอบทายตะขาบ
เป็นไงกันบ้างคะกับบรรยากาศงานสยามฮาโลวีนในวันนี้ สนุกไหมคะ
และถ้าสมมติว่าจะให้เลือกเป็นผีได้หนึ่งวัน พวกหนูล่ะคะ จะเป็นผีอะไรกันคะ Happy Halloween!